Happy New Year บอกทีเฮฉลองด้วยการ flash sale ลดราคามินิเกมลุ้นรับ unit แบบคุ้มๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่ใน map Toilet Defense นะครับผม ไอ้ไปจำชื่อไม่ได้ตั้งดีกูโอเคนะครับผมนะซึ่ง มันมีการอัปเดตมาใหม่นะครับผมนะเขาเรียกอัปเดตที่ EP ที่ 70 ป่ะนะครับผมนะน่าจะประมาณนี้นะครับผมนะก็คือมีตัวละครใหม่เข้ามามากมายเลยนะครับผมนะเช่นตัวเขาเรียกอะไรไอตัวนี้นะครับผมนะฮะเขาเรียกอะไร Flamethrower นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนะ Ghost นะครับตัวผีนะผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับผมนะฮะแต่ว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะผมไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับผมก็เลยแบบว่าจะมาสุ่มตัวใหม่นะ Shotgun Cameraman นะครับผมนะก็คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวใหม่หรือเปล่าแต่น่าจะเป็นตัวใหม่แหละนะครับผมนะอันนี้โอเคเดี๋ยว ผมจะลองสุ่มดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับถ้าผมไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยแบบเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นไอตัวพวกนี้นะเอ้ย อ๋อมันเปลี่ยนรูปบอของขวัญ โอ้ยเท่ว่ะผมก็ว่าตัวใหม่เหรอตกใจ นะถ้าผมไม่ได้ 0.1 ตัวนี้นะครับผมก็จะไปซื้อไอตัวนี้มารีวิวแทนนะไอสองตัวนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า <laughs> โอเคนะแต่ว่าคอนเทนต์นี้เราจะมาสุ่มก่อนกันละกันนะผมมีงบอยู่ประมาณ 30,000 นะครับผมนะ 33,000 นะครับผมแล้วผมก็จะทำการ ซื้อ luck ด้วยกันละกันนะครับผมนะแล้วก็9คูปองนะครับผมนะเพื่อที่แบบว่าอยากได้จัดนะฮะ โอเค ซื้อ luck โอเคตอนนี้ผมได้ luck มาแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็จะทำการไหนอะแล้ว luck เราจะรู้ได้ไงว่าผมมี luck วะ คือมันขึ้น อ๋อคือก็คือมีเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเนี่ยแบบรีเกมก่อนแล้วกันนะกันเหนียวแล้วเผื่อแบบ <laughs> ลักมันไม่ติด โอเคนะครับนะมาใหม่แล้วผมรีมานะผมกลัวแบบว่าผมซื้อมาแล้ว luck มันไม่ติดนะครับผมนะนี่ อ้าวมันไม่มีขึ้นบอกเลยเหรอโอเคช่างมันก็แล้วกันนะผมก็จะทำการใช้ boost luck อีกนะครับผมนะฮะคูณ2เลยนะครับผมนะตอนนี้ผมมี luck คูณเท่าไหร่ผมจะดู status ตัวเองยังไงนะว่าผมมี luck เท่าไหร่วะทุกคน ดูได้ปะ ไม่มีบอกฮะโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยละกันนะครับใน Shotgun Cameraman นะฮะมาดูกันผมจะได้หรือเปล่า โหโอกาสเอ้าโอ้นี่ไงมันขึ้นมาเป็น 0.4 นะจาก 0.1 นะครับผมนะโอ้เนี่ยผมขอได้แบบปิดขายเปิดขายก่อนนะ epic ขายไป legend เผื่อว่าไว้ trade นะครับผมนะโอเคสุ่มเลยแล้วกันนะก่อนที่เวลาจะหมดแล้วเหลือ10 นาทีนะฮะ ไปเอ้า อ้าว จบเลยดิงี้ <laughs> เฮ้ยคลิกเดียว อ้าว <laughs> เฮ้ยโอ้โห luck มันดีขนาดนี้มันเกี่ยวที่ luck หรือว่าผมดวงดีวะทุกคนใครมัน trade อะไรเยอะแยะเนี่ยผมว่าน่าปิดแป๊บนึงอะ รำคาญนะไม่ใช่หรอกปิดก่อน ไอ้เหี้ยมัน trade อะไรไม่รู้เยอะแยะเลย เฮ้ยผมคลิกเดียวขึ้นเลยทุกคนผมดวงดีหรือว่า อะไร โอ้โห เนี่ยมีแค่10,000 คนเท่านั้นนะครับผมนะอันนี้ที่ได้นะครับผมนะก็คือ damage เริ่มต้นนะก็300ถึง 1,500นะครับผมนะก็ range 15ถึง30นะแล้วก็ cooldown 1ถึง 0.25 นะครับผมนะแล้วก็ DPS 300ถึง 6,000 นั่นเองนะมีคนเปิดได้แล้ว10,000 คนนะครับผมนะอันนี้โอเคเดี๋ยวผมก็ช่างมันกันละกันนะหรือว่าผมจะเอาแบบ godly ดีวะทุกคนอัปเกรดไททันเนี่ยตัวนี้โหดไหมทุกคนใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าโหดไหมนะผมไม่อยากจะแบบสุ่มน่าจะโหดปะเพราะว่ามันระดับ godly มันผมอยากรู้ว่ามันติด meta หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะฮะ ถ้าติด meta บอกผมนะเดี๋ยวผมมาสุ่มคลิปหน้านะครับผมเนาะแต่ผมแบบคลิกเดียวรู้เรื่องเลยวะโอเคเดี๋ยวเราไปลองตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับผมนะเอามาแทนลำโพงกันแล้วกัน เฮียไททัน ไม่ใช่ไททันดิเขาเรียกอะไร shotgun นะลูกซอง โอเคเอาด่าน hard เลย <laughs> คลิกเดียวรู้เรื่องเลยอะ <laughs> เฮ้ยดวงดีจัดอะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าดวงผมหรือว่าเพราะว่าผมซื้อ luck นะครับผมในอันนี้ เฮ้ยราคา150เองเหรอเฮ้ยถูกจังอะ เดี๋ยวลองดูดิอะ ราคา150ฮะ อุ้ย เฮียมันยิง ทีละนัดโอ้โห โอเคแล้วผมก็จะทำการค่อยๆเล่นนะไม่รู้ไหวเปล่าน่าจะไหวแหละ วางตังค์ฮะ โอเค โอ้โห ราคาวางมันแค่150เองทุกคน แต่มันเป็นตัวระดับ mythic อ่ะเดี๋ยวต้องมารอดูว่ามันจะโหดหรือเปล่า ไหนบอก shotgun ว่าทำไมมันถือ magnum อ่ะเดี๋ยวต้องรออัปเกรดไปเรื่อยนะผมว่า โอเคนะระหว่างที่แบบว่าผมกำลังฟาร์มตังค์เพื่อไปอัพตัวนี้นะครับผมนะผมก็ขอพูดหน่อยกันละกันนะครับนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นกับผมนะครับผมนะก็โหลดแอปใต้คลิปผมได้เลยนะหรือว่าใต้คอมเมนต์ผมนะแล้วเข้าไปที่เพจผมแล้วก็ทักมานะครับผมนะแบบแล้วก็ถ้าเรียกส่งหลักฐานนะแคปหน้าจอแอปมาแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับผมนะก็ง่ายๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะทำการทักไปนะถ้ามีคอนเทนต์อะไรแบบเล่นกับ FC อะไรอย่างงี้ผมก็จะ ทักไปนะครับผมเนาะ โอเคนะครับนะตอนนี้ผมก็อัพตัวเงินเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอัพตัวนี้กันดีกว่านะครับผมนะก็คือขั้นแรกนะครับนะ350นะครับผมนะฮะก็ damage ขึ้นมา750นะครับนะแล้วก็อัพเกรดไปก็450เลยนะฮะก็มันเป็นตัวเริ่มต้นเกมป่ะนะครับผมผมไม่รู้ว่าตัวนี้ โอเค damage 1,000แล้วนะครับผมนะฮะอัพขั้นต่อไปก็700นะครับผม เนี่ยอัพขั้นต่อไปก็1,200นะครับผมนะแล้วก็ damage 1,500มันดีไหมวะเนี่ย โอ้ยแต่มันยิงรัวจัดเลยทุกคน โอ้ดูดิ damage 1,500แต่ยิงรัวเหรอมันก็โอเคอยู่ละมั้ง เนี่ยลองวางหลายๆตัวดิ ดูว่ามันยังต้านดูว่ามันต้านได้ไหม มันวางได้กี่ตัว วางงี้ดีกว่าผมจะได้ควบคุม วาง4ตัวแล้วฮะตอนนี้5ตัว ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงมากนะในการอัพนะครับผมนะฮะ ราคาก็น่าจะถูกเลย กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ตัวฮะ7ตัว8ตัว9ตัวเฮ้ยวางได้เยอะจัด10ตัวเฮ้ย อ๋อมันวางได้เยอะแต่ว่าตัวละครผมมันเขาเรียกข้างล่างมันตันนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันวางได้กี่ตัวนะหรือวางได้ตลอดเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันจะช็อตกันตรงไหนเนี่ยไม่เห็นมันจะช็อตกันเลยทุกคนมันเป็น อันนี้ไม่ใช่เหรอ ลูกซองเอ้ยเป็นปืนพกไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้อ่ะ โหดูมันรุมยิงดิทุกคนอุ้ยมันก็แรงอยู่เนี่ยทุกคนดูดิเลือดเป็นแสนนะนี่ดูดิหายไปเลย ดูดิ ก็ทุกคนก็ตัดสินใจกันเองนะผมว่ามันเป็นตัวที่แบบเล่นต้นเกมอะเอาง่ายเล่นต้นเกมก็ดีอยู่นะครับผมนะแรงเขาน่าจะแรงเลยนะฮะยิงรัวด้วย ดูดิ ดูดิ ยื้อไม่ไหวอะ ประมาณนี้ฮะทุกคน ถ้าเทียบกับราคานะผมมองว่ามันดีเลยนะครับราคาค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็แบบ damage 1,500อย่างเงี้ยมันแรงนะทุกคนนะครับผมนะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือแบบมันเป้าหมายเดี่ยวนี่แหละนะเป็น LE ผมบอกเลยว่าโคตร god เลย มันแรงมากมันคุ้มกับราคามันคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปพูดอย่างนี้ดีกว่าทุกคน ไหวไหมเนี่ย ตัวเดียวไหวเปล่า <laughs> ดูดิ เฮ้ยลุมยิงลุมยิง ผมลองวางแบบจุดเดียวกันดูดิให้มันลุมยิงกันจุดเดียวกันเลยเออลองดูนะ ให้มันแบบลุมยิงจุดเดียวกันเลยอะ เฮ้ยมันหลับเหรอเนี่ย ไม่มีตัวอะไรแก้หลับไหมวะทุกคน เขาเห็นน้องเขาบอกว่าตัวหมอก็พี่ <laughs> แล้วผมจะเอาตัวหมอจากไหนอะ <laughs> ไม่มีใครบอกว่าวิธีหาตัวหมอเลยอะ เนี่ยฮะวางรวมๆกันเลยมะ มันลุมยิงตัวเดียวกันไหมเนี่ย เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย สวย เนี่ยเรามาดูนี่ก่อนยิงดูว่ามันจะดูว่ามอนมันจะเขาเรียกอะไร unit มันจะวิ่งผ่านไอตัวพวกนี้ไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู อันนี้มันจะไหวกันไหมเนี่ยน่าจะไหวแหละ เฮ้ยวิ่งผ่านได้เปล่าผมว่าได้วิ่งผ่านได้ตายไปแล้วหนึ่งตัว ตายไปแล้วสอง อุ้ย โดนลุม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  เฮ้ยเนี่ยโอ้หลับแน่เลยนั่นไง โอ้ทีเดียวหลับเลย โหหลับเป็นกองเลยทุกคนแย่ละน่าจะวางห่างๆทุกคน เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เออสวย อีกสองด่านนะ <laughs> อีกสองด่านจะผ่านละ ดูดิ โหดไหมอ่ะ ยิงยิงยิงผมว่ามันตัวเล่นต้นเกมว่ะผมไม่รู้เหมือนกันวันนี้ผมเอามองผมเอาว่าความรู้สึกผมมองว่าเฉยๆนะผมว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย กีเลเซอร์ดีกว่าเยอะเลย เออด้วยความมันเป็นตัวเติมอะเนาะ ก็น่าจะดีอยู่หรอมั้งไม่รู้อ่ะใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์มาทีนะว่ามันดีไหมแต่มองว่าเฉยๆนะตัวนี้ ไหวเปล่า ไหวเปล่าเนี่ย wave สุดท้ายแล้วทุกคน wave 50แล้ว เดี๋ยวไปดูบอสดีกว่าว่า ไอ้พวกนี้จะยิงรถได้ถึงเท่าไหร่ฮะบอสเฮ้ยยิงดิไม่ยิงอะบอสไม่ผ่านแล้ว โอ้ลืมปรับ stronger ฮะอุ้ยรถอุ้ยรถเยอะอยู่นะทำเล่นไป อุ้ยผมว่ามันลุมยิงบอสแต่ตอนแรกผมว่าน่าจะแบบน่าจะได้สักครึ่งหลอดนะฮะเออ เฮ้ยแล้ว ไททันผมจะไหวไหมเนี่ย UTC ผมเนี่ย ไหวแหละ หรือเปล่า หรือเปล่านะไหวแหละ ไหวแหละไหวชิวฮะ เรียบร้อย ไหว โอเคนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะผมว่ามองว่าตัวมันก็ดีอยู่นะครับเอาไว้เล่นต้นเกมนะครับผมนะฮะแต่ว่าหลังๆผมมองว่ามันค่อนข้างจะลำบากแล้วนะครับผมนะ โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมบาย